อาจารย์เข้ามา
เริ่มใหม่นะ
รู้สึกยังไงที่ได้รับตำแหน่งรองนายกครับผม
ครับ ก็ นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณ กับผมและวงตระกูลที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้โปรด มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าได้แต่งตั้งเป็น รองนายก ในรัฐบาลของท่านอนุทินชาญวีรกูลอันนี้ประการแรกก็ เป็นพระมหากรุณาธิคุณ ส่วนประการที่สองก็คือ ความรู้สึกที่ต้อง พรรคได้รับมอบพรรคมอบหมาย มาทำงานที่นี่ ในช่วงการเมืองที่วิกฤตทางการเมือง แล้วก็เราก็คงจะทราบว่า เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย ถ้าว่ารัฐบาลก็คงเป็นรัฐบาลเฉพาะการผมไม่ใช้คำว่าเฉพาะกิจหรอก นะครับเฉพาะการ เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเมื่อเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยมีเวลาจำกัดเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ท้าทาย เป็นเรื่องที่ท้าทายที่จะต้อง ทำงานแข่งกับเวลา ในท่ามกลางวิกฤตทั้งวิกฤตการเมืองทั้งวิกฤตเศรษฐกิจทั้ง วิกฤตความมั่นคง เราต้องยอมรับว่าประเทศไทยเรามาถึงวันนี้ได้นี่ ถ้าเราไม่มีตั้งหลักไม่ดีไม่มีสติพอเนี่ย มันยิ่งจะ ทำให้ สภาพของประเทศ ทรุดหนักลงกว่านี้นะครับฉะนั้น พวกผม ในฐานะที่มาเป็นรัฐบาลชุดนี้ก็ มีความมุ่งมั่น ที่จะ แก้วิกฤตในระยะสั้นๆให้ได้ดีที่สุด นะครับเท่าที่เราจะทำได้ทุกเรื่อง ไม่ใช่เฉพาะเรื่องร่างรัฐธรรมนูญนะครับ ทุกเรื่องด้วย เวลาประชาชน เขามันรอไม่ได้นะครับประชาชนมันรอไม่ได้ว่าเราจะมาทำเป็นรัฐบาล4 เดือนนี้จะมาคิด ทำนั่นทำนี่ไม่ได้ ผมคิดว่าอย่างนี้ อย่างน้อยก็ได้วางหลัก อย่างน้อยได้วางหลัก ที่มันควรจะเป็นไม่ว่าเรื่องประชาธิปไตยไม่ว่าหลักของเศรษฐกิจไม่ว่าหลักของความมั่นคงของประเทศหรือหลักของปัญหาของสังคมที่มีอยู่เดี๋ยวนี้ได้วางหลักเอาไว้ได้วางแนวทางที่สังคมเขายอมรับได้ที่ประชาชนเขายอมรับได้ นะครับเราก็รู้เนี่ยทุกอย่างมีปัญหาหมดเศรษฐกิจก็ เศรษฐกิจถดถอยสังคมก็ เรื่องยาเสพติดเรื่องอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดแล้วก็ภัยของความมั่นคงก็ปัญหาชายแดนนะครับ มันประเดประดังหมดรวมทั้งคุณภาพของคน คุณภาพของคนเรา อันนี้นี่เรื่องสำคัญคุณภาพของคนคือ เรา ต้องยอมรับว่าประเทศเราเนี่ย ระยะหลังที่ผ่านมานี่ การศึกษาเราก็สู้เขาไม่ได้ ประชาชนถ้าปล่อยอย่างนี้เนี่ยผมว่าถ้าเราไม่เริ่มตั้งหลักช่วยกัน ทั้งหมดทั้งองค์คาพยพของประเทศเนี่ย เราอีก10 ปีเราจะง่อยเปี้ยเสียขานะ ถ้าเราไม่ตั้งหลักดีๆเนี่ยเพราะว่า มันมาพร้อมกันเลย ภัยเศรษฐกิจก็มาพร้อมกันภัยยาเสพติดก็มาพร้อมกันภัยทางการศึกษาที่คนไม่มีคุณภาพก็มาพร้อมกัน เรื่องพวกนี้ มันผูกกัน มันผูกกัน พอมีปัญหาเรื่องหนึ่งพอมีปัญหาเรื่องการศึกษาเด็กก็ติดยาเสพติดพอเด็กไม่มีคุณพอคนไม่มีคุณภาพการทำมาหากินเศรษฐกิจมันก็ไม่ดีมันผูกกันไปหมดเลย นะครับ นี่แหละก็
ท่านรองครับเตรียมเรื่องของแถลงนโยบาย เตรียมไว้ยังไงบ้างครับ รับมือกับฝ่ายค้านที่อาจจะ
อภิปราย
ที่พุ่งเป้าไปที่คุณสมบัติโดยเฉพาะรัฐมนตรีที่มาจากบุรีรัมย์
มันก็เป็นสิทธิของฝ่ายค้าน เป็นสิทธิของฝ่ายค้านที่ จะมาพูดในเรื่องของคุณสมบัติ นะคุณสมบัติทีนี้ ถ้ามันคุณสมบัติมันมีอยู่สองอย่างนะหนึ่งคือผ่านการตรวจสอบของกฎหมาย สอง สังคมจะรับได้หรือไม่รับได้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนี่ผมพูดตรง นะครับเพราะว่า ความดีของคนนี่มันวัดด้วยสองอย่างก็คือวัดทางโลกก็คือกฎหมายใช้กฎหมายตัดสิน วัดทางธรรมเนี่ยในทางธรรมเนี่ยก็ ต้อง เป็นผู้มีธรรมล่ะถึงจะรู้กันว่าใครเหมาะใครควร นะครับอะไรมันต้องดูกันว่า เป็นสิทธิแล้วก็เป็นสิทธิที่พูดแล้วก็เราในฐานะคนบุรีรัมย์ก็ต้องชี้แจง ผมว่าไม่มีปัญหาหรอกมันมีอยู่ คือ ใครรัฐมนตรีจะมาจากบุรีรัมย์มากบุรีรัมย์น้อยไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือมาแล้ว ทำให้ประเทศชาติเสียหายหรือเปล่า ทำอะไรให้สังคมได้หรือเปล่า มันอยู่แค่นี้ นะครับเพียงแต่กังวลว่าเวลาสั้นๆเนี่ยสังคมก็คาดหวังไว้กับพวกเราสูงมากว่า เหมือนคำประมาณอะ ว่าจะทำอะไรได้เราก็ยิ่งต้องทุ่มทุกสรรพกำลังอย่างที่พระท่านนายกบอกว่าไม่มีวันหยุด ไม่มีวันหยุดไม่มีวันพัก ต้องทำ นะครับขณะเดียวกันก็ทำการเมืองด้วยการบ้านด้วยมันเป็นเรื่องปกติการบ้านก็ต้องพวกผมก็ต้อง แสวงหาความเข้าใจกับประชาชนหาแนวร่วมประชาชน นะครับเพื่อเลือกตั้งคราวหน้า การเมืองก็ทำเพื่อพัฒนาให้ประเทศชาติเราให้มันเดินได้ไปได้ นะครับ
มีหลายคนมองว่าท่านมาเป็นตัวแทนของท่านเนวินนะครับผม
เรื่องนอมินีนี่ ผมโดนมานานแล้วแหละ คำว่านอมินีทุกคนมีนอมินีหมด อย่างน้อยก็นอมินีเมียตัวเอง นะครับ ทุกคนมีนอมินีหมดแต่ว่าคุณจะบริหาร คือผมพูดตรง บริหารอำนาจอย่างไร อำนาจที่ตัวเองมีเนี่ยคุณบริหารได้ไหม ฉะนั้นพรรคการเมืองก็เราก็ต้องเป็นนอมินีพรรคการเมืองพรรคส่งมานะครับพรรคส่งมา ฉะนั้นประเด็นว่าเป็นตัวแทนใครไม่สำคัญอยู่ที่การใช้อำนาจ
ณ เวลานี้ถือว่าโจทย์ใหญ่ของท่านในการที่เข้ามาวันนี้ที่ได้รับมอบหมายนี่คือใหญ่ๆมีกี่เรื่องอะคะ
ก็ หลักก็คือเรื่องของสังคม เรื่องของสังคมที่เราจะต้องไม่ว่าเรื่องปัญหายาเสพติดไม่ว่าเรื่อง สาธารณสุขเรื่องอะไรต่างๆที่ ส่วนเรื่องมอบหมายให้ดูแลกลุ่มจังหวัดก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องการกระจายอำนาจซึ่งผมก็ถือว่าผมให้ความสำคัญ นะครับเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องยาเสพติด เรื่องยาเสพติดนี่ต้อง จะขอ ทางพรรคทางท่านนายก ว่า อยากทำมาก เพราะ ผมสู้กับยาเสพติดมา2 ปีแล้ว เหมือนปิดทองหลังพระ เหมือนปิดทองหลังพระ เรื่องดีๆ ที่คนบุรีรัมย์ทำบางที คนมองไม่เห็น
เป็นโมเดลเลยใช่ไหมคะ
ถ้าว่าโมเดลก็ ว่ามันใช้คำนี้ มันใช้คำนี้มันใช้มากประเทศไทยอะไรก็โมเดลอะไรก็โมเดลเป็นตัวอย่างที่ อยากท้าให้สื่อไปดูเลย ว่าเราทำได้จริงไง2 ปีที่เราบูรณาการกันทุกภาคส่วนตั้งแต่ภาคประชาชนไปถึงราชการเนี่ยทุกหน่วยงานเนี่ยเขาทำไมเขาทำ ศูนย์ฟื้นฟูบำบัดได้ทำไมเขาถึงสแกนคนได้ถึง 20,000 กว่าคนเอาคนไปพบผู้เสพยา 3,000 กว่าคนเอาคน 2,000 กว่าคนมาเข้าศูนย์บำบัดแล้วเลิกได้ถึง 1,600 กว่าคนเนี่ยเขาทำอย่างไรงบราชการไม่ได้ ใช้สักบาทเลยเนี่ยนะครับก็ ถามว่าไม่ได้ใช้อะครับเพราะว่า เขา มันเป็น จุดก่อตั้งที่ผมอุดมการณ์ ผมพาชาว ได้ทำเวิร์กช็อปแล้วผมพาชาวบ้านเขามั่นใจเราไประดมทุนด้วยการ เดินวิ่งปั่นปลูก เราหาเงินได้7 ล้านนะ มอบให้แต่ละอำเภอไปดำเนินการเรื่องยาเสพติดนะ เนี่ยจะได้ท้าพิสูจน์จะได้ไปดูแล้วเราจะได้เห็นเลยว่า เรื่องดีๆเรื่องที่ถ้าทุกคนสามัคคีกันได้เนี่ยสามัคคีกันทำงานเนี่ยมันสำเร็จ ไม่ว่าระดับประเทศไม่ว่าระดับชุมชน ผมได้บอกทุกคนในพื้นที่ของผมว่าที่อื่นเรื่องยาเสพติดจะเป็นไงก็ช่างแต่บ้านเราเราต้องช่วยกัน บ้านเราต้องทำให้ได้ นะครับบางอย่างมันเหนืออย่างระดับประเทศเนี่ยมันเหนือการควบคุมของเรานะเพราะว่าระดับประเทศองค์คาพยพมันเยอะมากติดนั่นที่นี่แต่ว่าท้องถิ่นเนี่ยอบตหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งทำไมคุณไม่ช่วยกันเองเนี่ย จุดประกายมันเกิดที่ตรงนั้น เกิดที่เราจุดประกายว่าทำไมเราไม่ทำบ้านเมืองของเราให้น่าอยู่ เนี่ยผม
ท่านรองครับ อย่างประชาชนเองก็จับตาเรื่องของรัฐบาลชุดนี้ว่าจะแก้ไขปัญหาเรื่องเขากระโดงยังไงบ้าง ท่านมองยังไงครับ
เรื่องเขากระโดง ทุกฝ่ายก็พูดไปแล้วทำตามกฎหมาย ทำตามกฎหมาย
เราก็ยืนยันว่าต้องทำตามกฎหมายเป็นไปตาม
ต้องทำตามกฎหมายไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย นะครับส่วนกฎหมายพิพากษาออกมาอย่างไร ชี้แจงได้ตามหลัก กฎหมายตามหลักนิติธรรมเนี่ย คนจะชอบหรือไม่ชอบเป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง มันถูกใจ กับถูกต้องด้วยนะ บางทีมันไม่ชอบก็เพราะมันไม่ถูกใจ บางที มันถูกใจอยู่แต่มันไม่ถูกต้อง ฉะนั้นมันต้องพิสูจน์นะ ผมว่า บางเรื่องผมถือหลัก ของพระพุทธองค์ เรื่องอดีต ยากที่จะแก้ไข อนาคตก็ยังมาไม่ถึงทำปัจจุบันให้ดีที่สุด นะ
มีคนจับตาเรื่องฮั้วสวด้วยว่าคดีนี้ถ้ารัฐบาลนี้มาคดีนี้จะหายอะครับผม
เจ้าหน้าที่เขารับผิดชอบแล้วจะหายยังไงเพราะผู้มีหน้าที่รับผิดชอบรักษากฎหมายเขาก็ทำของเขาไป นะครับ เขาก็ทำตามหน้าที่เขา นะครับไม่มีใครไปสั่งใครได้หรอก นะครับ โอเคนะ โอเคครับ วันหลังจะ
เราจะได้เห็นโมเดลยาเสพติดใหม่
ว่า
เราจะได้เห็น
ได้เห็น ผมจะเอา ถ้ามีโอกาสผมจะ ในเร็วๆเนี่ยผมตั้งใจว่า ใน4 เดือนเนี่ย เราจะมีไทม์ไลน์เลย ใน4 เดือนเราจะมีไทม์ไลน์เลยว่า เดือนที่1เราทำอะไรเดือนที่2เราทำอะไรเดือนที่3เราทำอะไรเดือนที่4เราทำอะไร ไม่ใช่ประชุมไม่ใช่มอบนโยบาย ให้ไปทำเลย
อืม
ให้ไปทำเลยนะครับ เห็นนะครับ
ตามไทำลาย
จะพาพวกเราไปดูเพื่อกินขาหมูลำไปมาศด้วย
เออ
ขาหมูลำไปมาศอร่อยนะ ผมบ้านเมืองน่าอยู่ผมมีอยู่4 อย่าง ผลิตภัณฑ์ดี ประเพณีดีการศึกษาดี คุณภาพดีปลอดยาเสพติด ผมรณรงค์อยู่3 เรื่องนี้ ทำบ้านเมืองให้น่าอยู่3 เรื่อง5 เรื่องนี้5 เรื่องนี้ ถ้าทำได้5 เรื่องนี้ประเทศไทยก็น่าอยู่
อืม
นะครับ5 เรื่องนี้
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
มีผู้การแต้มมาช่วยเรื่องยาเสพติดเหรอคะ
อันนี้เพื่อน
อ๋อ
จะให้
ดูช่วยเรื่องยาเสพติดเลยไทม์ไลน์
ช่วย มือขวาเป็นมือขวาเลยไหมคะ
โอ้เพื่อน เพื่อน
<laughs>
ไม่ได้ ช่วยก็ต้อง ข้าราชการช่วย คนอื่นช่วยไม่ได้หรอก เพื่อนมาให้กำลังใจ เวลา